อีกใบเดียวนะคะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าในนี้มีการแบ่งจัดสรรปันส่วน แบ่งแบ่งผลผลประกอบการบางอย่างแบ่งชิ้นเค้กนะคะอาจจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งและมีการจัดสรรปันส่วนในการแบ่งกันค่ะ ในนี้ในใจเป็นไพ่กาน้ำร้อนหมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดแล้วก็ระวังเรื่องของร้อนฟืนไฟฉุกละหุกปุบปับเร่งเร่งรีบรีบลนลน และในนี้ค่ะไพ่เด็กเด็กหรือบริวารเกี่ยวข้องกับน้ำบ่อคลองบึงการโกรธการงอนกันจะมีการง้องอนกันนะคะไพ่นี้ไพ่มือล็อกกุญแจ หมายถึงยังคงวุ่นวายสับสนไพ่ล็อกกุญแจชัญญาขออีกสองใบค่ะ ไพ่วิญญาณ และในนี้ผู้ใหญ่นะคะ ชัญญาบอกเลยว่าไพ่ วิญญาณช่วงนี้ได้มีการทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไหมคะ
ใช่ครับ
มีวิญญาณมาอยู่ด้วยตลอดเลยนะคะในนี้ไพ่วิญญาณหมายถึงมีวิญญาณอยู่ติดอยู่ตลอดเวลาหรือตามนะคะไพ่เจ้ากรรมนายเวรไพ่นี้แม่กุญแจขึ้นมา การง้อการงอนชัญญาขอให้คุณให้ลุงพลหยิบไพ่เดอะคีย์ใบชัญญาหนึ่งใบค่ะ หรือไพ่จะเล่าเรื่องอะไรหยิบมาทั้งหมดห้าใบเลยนะคะ ไพ่เอกสารสัญญาคดีความหยิบมาอีกสี่ใบค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงทางเลือกทางซ้ายทางขวาลังเลวิตกกังวล ไพ่พระลุงคิดว่าลุงจะบวชหรือเปล่าคะ
ครับ
มีพลิกกลับตาลปัตรกลับตาลปัตรคือตอนแรกไม่คิดจะบวชแต่อยู่ต้องบวชกระทันหันหรือตอนแรกคิดจะบวชแต่จะมีการผลัดเปลี่ยนเลื่อนดีเลย์ในนี้มีเกณฑ์บวชนะคะ
ครับ
ไพ่ปฏิบัติธรรม ขออีกสองใบค่ะ